ย่างไปเพิ่นเลยได้หั่น ไปวะ ฮ้อนแท้หน่อย ไปก็ไปเลย ฉันเผาหลายคนแล้ว คนก็หลายเหินเต็มเลยนะ
มันมันแห้งๆหมดเชอปลาแรดเชอมัน ไป
ใส่ได้ไหม อืม เอฟ ซี ได้ฮะ <laughs> คนหลายเลย เป็นผู้มีวะ
ฮะ
เนินผู้มีวะ
เนี่ยคุณมีเงินเก้ามันนะ
อืม
เฮ้ยเมื่อบ่หลัง
อ๋อ